สวัสดีครับกับเที่ยงวันพุธนะครับ ก่อนที่ผมจะมาแชร์หนังสือ2เล่มนี้นะครับของดร.สรณ์ จงศรีจันทร์นะครับเดี๋ยวผมขอมาอวดหนังสือเล่มใหม่ของผมก่อน นี่ครับ แต่งให้เก่านะครับเป็นเทคนิคการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ในบ้านและสวนนะครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ชอบ แต่งบ้านแต่งสวนอะไรนี้ครับโดยใช้แบบ เฟอร์นิเจอร์เก่าๆหรือว่า อะไรอะ สิ่งของเก่าๆนะครับเอามาตกแต่งบ้านนะครับผมว่ามันทำให้บ้านดูคลาสสิกดีนะครับแล้วก็ดูแบบว่าดูไม่เบื่อนะครับแล้วก็ ไอ้เฟอร์นิเจอร์เก่าๆอะไรพวกนี้มันเข้ากับ ได้หลายๆสไตล์นะครับแล้วก็การตกแต่งบ้านเนี่ยมันก็ทำให้ผมมีไอเดียใหม่ๆมีความคิดใหม่ๆนะครับในการออกแบบ ดีไซน์ต่างๆอีกหลายอย่างเลยนะครับผมว่าใครชอบตกแต่งบ้านในสไตล์เก่าๆลองซื้อมาอ่านดูครับผมว่าก็สนุกดีเหมือนกันนะ โอเค วันนี้ครับผมมา แชร์หนังสือ2เล่มนี้ให้ฟังนะครับเป็น หนังสือเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์นะครับ ใครนะครับที่มีสินค้า และผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะครับผมแนะนำให้มาไปซื้อมาอ่านด่วนเลยนะครับเล่มไหนก่อนก็ได้ไม่จำเป็นนะครับมันมีเล่มนี้นะครับเล่มนี้ เขียนในปี56นะครับส่วนเล่มนี้เขียนในปี57นะครับ แต่ผมว่านะ2เล่มนี้ ยังสามารถเอาไปใช้ได้อยู่ นะครับยังผมว่ามัน ยังไม่ตกเทรนอ่ะมันสามารถเอาไปใช้ได้ผมว่า น่าจะใช้ได้ ไปตลอดด้วยนะครับลองอ่านดูครับผมว่าการสร้างแบรนด์มันอยู่ที่แนวคิดของเราด้วยนะครับแล้วก็ ความเป็นธรรมชาตินะผมว่านะครับก็ดร.สรเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบกับการ หลักการในการสร้างแบรนด์กับธรรมะได้ผมว่ามันได้อย่างลงตัวนะครับผมว่ามันใช่นะการสร้างแบรนด์หรือการทำธุรกิจเนี่ยมันต้องมีความเป็นธรรมชาติด้วยนะครับ ถ้าอะไรที่มันฝืนเกินไปเนี่ยผมว่ามัน ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ นะครับ ลองซื้อมาอ่านดูครับเล่มไหนก่อนหลังก็ได้นะครับเพราะว่า ผมว่าอ่านสนุกทั้งสองเล่มแหละลองซื้อมาอ่านก่อนสักเล่มนึงนะครับ ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์แล้วมันสนุกนะก็ซื้อมาอ่านต่อผมว่า ทั้งสองเล่มนี่เหรอ เล่มละ225 บาท ผมว่าคุ้มค่านะเพราะว่า ดร.สรเนี่ยเขาก็เป็น ที่ปรึกษาให้กับ คุณตันเหมือนกันนะครับลองดูนะครับขนาดคุณตันยังใช้บริการเขาอะนะ <laughs> นะครับผมว่าดร.สรมี แนวทางที่ผมว่ามันง่ายนะครับแล้วก็เขาเขียนหนังสือให้ได้ ง่ายอ่านง่ายนะครับผมเข้าใจง่ายสามารถคุณนำไปใช้ได้เลยคุณไม่ต้อง คิดว่าต้องมีเงินเยอะหรือว่ามีงบประมาณเยอะๆนะครับคุณสามารถ เอาหลักการง่ายๆของเขาเนี่ยเอาไปลองใช้ลองทำก่อนได้เลย นะครับ ใครนะครับที่อยากจะสร้างแบรนด์ หนังสือ2เล่มนี้ครับอ่านสนุกแน่นอนผมรับประกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ